คันนี้บ่ โอ้ใส่หล่องามเลยครับพี่น้อง นาวาร่านาวาร่าคันนี้ล่ะ นาวาร่ากันนะ เอาแบบเดียวกันเลยเนี่ยหนึ่งคันหนึ่งหนึ่ง นาวาร่า แล้วก็มีคันหนึ่งนาวาร่าโหลดเตี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น รถคันนี้นะ ทำแบบนี้พี่คิดถูกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า รถเดิมๆใส่แม็กเดิมๆแล้วก็ยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อการเกาะถนนที่ดีขึ้นได้รอบขึ้นเพราะเครื่องนาวาร่ามันแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าพี่เจออีกคันนึงกำลังจะมา พี่จะรู้เลยว่าโอ้ทำไปได้ไง ถ้าใช้แบบคันนี้นะ บอกเลยว่าวิ่งเป็นแสนโลก็ สบายๆไม่กินยาง เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าหนึ่งยางมันหน้ากว้างของเก่าหน้ามันแคบนะครับนี่นี่นี่ของเก่าลักษณะแบบนี้ ถ้ายางหน้าแคบกินยางหมดดอกไปนะ อ่าสังเกตเลยใครที่ซื้อรถป้ายแดงมา วิ่งไม่ถึงแสนโลเลยยางหมดดอกแล้วนะครับแต่คันนี้นะครับมาได้ล้อใหม่ล้อสวยเลยสเปคยางสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด มาดูคันนี้มาดูคันนี้ นี่นี่ก็นาวาร่านี่ก็นาวาร่า อันนี้ก็นาวาร่า มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้มาดูล้อเขาเลย นี่เลยนี่เลย นะ ลายเดียวกันไหม อ่าลายเดียวกัน ลายเดียวกันค่ายเดียวกัน คือ นาวาร่าเรามีมากกว่าห้าหกชุดแม็กลายนี้ใครมาที่นี่ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง อยากได้ Bridgestone อยากได้ Dunlop อยากได้โอตานิเราจัดให้ เอาแต่แม็กเปล่าๆเราก็ขายนะครับ ล้อสวยๆงามๆด้วยนะครับเก็บเลย
ไหนไหนขั้นนั้นหน้ามากเลย
อ่ามาอีกแล้วนาวาร่าครับนี่ครับนี่นาวาร่าแล้วเนี่ย
เอาไม่ได้ แนบแนบมันชน
ครับอาจารย์
แนบมันชน
อ่าเข้ามาดูว่าอ่า แคมเบอร์เป็นยังไงแล้วก็ล้อหน้ามันแบะเพราะอะไร
ต้องเอาขึ้นอีกไหมเนี่ย
ไม่ไม่จอดแค่ตัวนี้พอ
ว่าว่าจะเอาเข้าไปในหรอแหนบมันชนอีกเลยเนี่ย
อ่ะพามาดูกันแล้วคันนี้ครับนิสสันนาวาร่าอีกคันหนึ่งครับ แล้วนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยฟอร์ด วันนี้ครับนาวาร่าสี่คันรวดนะครับ พออีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง พอ ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง อ่าให้ดูที่พวงมาลัยเป็นหลัก ให้ดูที่พวงมาลัยเป็นหลักพวงมาลัยไม่ตรงเลยเนี่ย จับพวงมาลัยตรงเลย ตรงตรงตรง โอเคเยี่ยม ดึงเบรกมือดับเครื่องเลยนะครับ ทีนี้ช่างจันจะมาวิเคราะห์นาวาร่าคันนี้ให้นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เรามามองดูมุมล้อครับ แคมเบอร์ครับ มามองดูมุมล้อ ล้อข้างซ้ายเอียงนิดหน่อยครับล้อข้างซ้ายนี่นี่คือล้อซ้ายครับ ล้อซ้ายเอียงเข้าไปหาในรถนะครับมองจากกล้องเห็นไหมครับ นะมาดูทางนี้ล้อขวาครับ ล้อขวาจะแนวแนวตรงครับ แนวตรงแนวตรง คันนี้นะครับมาให้เรา จัดทรงใหม่นะครับคันนี้มาให้เราจัดทรงใหม่นะครับ เป็นนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่า ถ้าเกิดว่าโหลดเตี้ยปุ๊บนะครับปัญหาที่ตามมาคือกินยางด้านในนะครับ รถนิสสันนาวาร่าทุกรุ่นนะครับแค่ออกป้ายแดงมามันก็กินยางด้านในแล้วพอโหลดปุ๊บยิ่งกินยางด้านในมากกว่าเดิมนะครับวิธีแก้ควรจะยกขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบโหลดจริงๆก็ต้องดัดคอม้านะครับทุกครั้งที่มีการโหลดปุ๊บมันจะเสียศูนย์แล้วก็ต้องดัดคอม้าใหม่นะครับนี่คือนิสสันนาวาร่านะครับ มาดูบรรยากาศนะครับมาดูบรรยากาศนะครับว่า หน้าร้านเราเป็นไงบ้างครับวันนี้โล่งครับวันนี้นะครับนี่ครับ มีอยู่หนึ่งคันสองคันครับที่รอซ่อมนะครับ ปกติจะรอซ่อมอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันนะครับ วันนี้รู้สึกว่าแบบสบาย เออนาวาร่ามีข้อทุกคันเลยเหรอ คันนี้ก็ข้อคันนี้ก็ข้อคันนี้ก็คอกน้อยคอกใหญ่นะครับ นะครับ อย่างกระสุนรวมนาวาร่าเลยนะครับวันนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรก็มาติดต่อร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับมาซ่อมมาให้เราดูแลได้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ